สบายดีป่าลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันคือเก่าป่าลุงกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา บรรยากาศยามสิเช้าๆ หน่อยหนึ่งป่าลุงเอ้ย มาเบิ่งเมนูกันเลยมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวขวัญก็บ่ได้ไปไสดอกป่าลุงเอ้ย เพราะว่ายายเพิ่นบ่ค่อยสบาย ก็เลยเห็นพ่อค้าเพิ่นมาขายหมูป่าลุง ก็เลยแวะซื้อหมูเนาะ ซื้อหมูมาเฮ็ดกินป่าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็สิเฮ็ดหมูจุ่มกินป่าลุงเอ้ย ครั้งแรกที่ได้เฮ็ดเองเนาะ เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อหมูจุ่ม ก็สิมาลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด มื้อนี้น้องมวยเพิ่นก็สิโชว์ฝีมือทำหมูจุ่มให้กินป่าลุง น้องมวยเมื่อยแอบแนบ
สบายดีป่าลุง
ยายก็บ่ค่อยสบายป่าลุงเอ้ย เจ็บตำเอิก เจ็บหน้าเอิกเนาะ ตามภาษาผู้เฒ่าหั้นแหละ บ่าวขวัญก็ชวนไปพู้นแหละ ไปโรงพยาบาลเนาะ เพิ่นก็บ่ยอมไป ก็บ่ได้ฮอดของฮอดคลิปป่าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็สิมากินหมูจุ่มให้ป่าลุงเบิ่ง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่ามาเบิ่งมาชมนำกันป่าลุง ในช่องบ่าวขวัญ บ้านนา มาเริ่มกันเลยป่าลุงบาดนี้ หมูจุ่ม ป๊าด ฟองนุ่มๆ ป่าลุงเอ้ย ไข่ มาเริ่มกันเลยป่าลุงบาดนี้
อีพ่อไปไส
เฮือนบ่าวเพิ่น สบายดีป่าลุง สบายดี มาเบิ่งกันเบิ่งเลย เอาลงเลยก็ได้ เอาลงบ่
ฮู้อยู่บ่ คือว่ามึงกู
น้องมวยหายไปเลยมื้อนี้ เวียกหลายมื้อนี้ บ่จักอันนั้นอันนี้ป่าลุงเอ้ย เวียกก็หลาย ยายก็บ่ค่อยสบาย ก็สิบ่ครบสูตรปานใดเนาะป่าลุง ก็ต้องขอโทษขออภัย ไม้ถูเฮาก็สิบ่มีเนาะ
จักสุกหรือบ่หมูเอาลง
<coughs>
อืม น้ำจิ้มใส่แจ่วเอาคุณสม
อื้อหือ
ซื้อไปให้แม่ใหญ่แน่ จักหน่อย หมูจานเดียวปะลุงเอ้ย หมูร้อยเดียว
ซื้อ100ปะลุงเอ้ยหมูก็ได้ เอาลงเลย
ปะลุงกินหมูนะ
หมูเพิ่นว่าน้ำจิ้มตัวนั้นแซ่บกว่าเพิ่น ขออนุญาตใส่มือกันแล้วกันนะปะลุงเนาะกินสองผัวเมียคือสิบ่เป็นหยังดอก ต้องมีแนวมาอุบซะก่อนเพิ่นนะ
เอา
อ่ะน้อยหนึ่ง หมูจุตัวนี้มวยเอ้ยน้ำจิ้ม
โดนแล้วบ่ได้กิน
ผักอันนี้ปะลุงเอ้ย สำลาบหรือจังไดก็ยังบ่ฮู้
เอาขาเว้าเป็น
ปกติเราว่าสิอั่น บำรุงผัวให้ผัวกินนั่นนี่ กินเศษเมียแบบไปกินนั่น หมูปะลุงเอ้ย อืม ฮ้อนอีหลี
มีผักเลย เน้นผักหลำ
ผักก็บ่มีปะลุง
อืม
<laughs>
บอกมาลงกินก่อน บูจะได้ซุปจะได้ดิบ
บุกสร้างไม่ตีน้องปลาลุง ให้ผัวสังเกตให้ผัวน่ะให้แต่ เส้นบัดเพิ่นน่ะเอาแต่หมู
ไปจะสร้างปะลุง ว่าให้ไปสะอุ่น เค้กหนาซะบ่ คู่ผัวเมียปะลุงเอ้ย ผิดกันคู่มื้อ บ่ว่าคู่ใด แต่ขึ้นอยู่กับว่าคำเว้า ขึ้นอยู่กับความคิดเห็น ขึ้นอยู่กับความ เป็นมาแต่ละมื้อเลย แต่ว่าสังเกตเบิ่งก็สิรู้ แต่อันนี้บ่เคยสังเกตเลยแต่ละมื้อ
ตากับยายก็บ่อยู่ปะลุงเอ้ย ยายก็เจ็บเอิกอยู่
ซื้อให้อีแม่ ในปักซองลูกในตัวเมืองสิมีแบบร้านบุฟเฟ่ต์ลุงเขาสิ
แม่น
เก็บคนละ25 29,000เอาจริงๆก็เกือบเหยียบร้อย
แม่นอันนี้เราซื้อแค่100 บาทปะลุงเอ้ย ซื้อแค่100 บาทเนาะ เนื้อก็สิได้ประมาณนี้
ซื้อ100 บาทน้ำจิ้มซื้อมาเองไข่ซื้อมาเองรสดีซื้อมาเองเส้นซื้อมาเองไปเลย
รวมแล้วเบิดประมาณเท่าไหร่น้องมวย เหยียบ
ร้อยไป แต่ว่าไปกินอยู่ห้างกะ
100 กว่า บ่ฮอด100บ่
ได้กินหมดทุกอย่าง อยากไปอยู่ไปเลย บ่เคยไปเพื่อ
ได้ยินแต่ว่าเขาไปเล่นสวนน้ำสวนน้ำมาก็บ่เคยไปจักเทื่อปะลุงเอ้ยอยู่แต่ในเฮือน เดี๋ยวนี้แฮ่งยากเนาะเข้าสู่นาไร่นานา
เรื่องหาติบเขาเลย เดี๋ยวปวดติบเขาก็มากินบ่ ป้าโถ มันมีผักคือสิคะ อ่ะคิดเอาเองลูก
พอหมูที่เราซื้อมามันเป็นหมูสดปะลุงเอ้ย ง่ายๆก็คือหมูเผาเนาะ ก่อนเพิ่นจะมาขายเพิ่นก็เผาซะก่อนปะลุงเอ้ย เผาแล้วจั่งเอามาขาย คนรู้จักกันนี่แหละเนาะ
โอเค
ในบ้านนี่แหละ
ที่ตอนเช้าตอนแรกตอนเพลนเอามา เห็นแล้วแล้วก็เอามาเลย
ขายดิบขายดีขนาด จะใส่เบิดด้วยเนี่ย เอาเบิดด้วย
เอาไว้
แซ่บขนาดเลย
กิ้วเขาบ่เขากันไปโลแต่ว่าเหมือนแนว
เมื่อก่อนน่ะเอาไปกินเฮือนปู่บอยปะลุงเอ้ยแซ่บแซ่บ เพื่อเขียวให้เมียเห็ดให้กินมื้อนี้ เพื่อจะได้กินกับพิษกันพู้นแหละ อันนี้มาเอาใส่ปะ เอานี่ใส่ก่อนเนาะ ขออนุญาตใส่มือเลยปะลุง
พอแล้ว พอแล้วมันสีเละ
มาแล้ว ของแซ่บปะลุง น้ำจิ้มสองรสชาติ อันนี้สิออกเปรี้ยวๆ อันนี้น้ำจิ้ม ออกหวานๆปะลุงเอ้ย
ถึงรางวัลที่หนึ่งจะสิมาเห็นทางบ้านกินปะลุง เพราะว่าพ่อแม่น้องมวยบ่เคยกินจักเถื่อแบบนี้
ถือรางวัลที่หนึ่ง คนแบบบ่ได้เคยซื้อเลขไปถือรางวัลที่หนึ่ง พู้นแหละ มีโอกาสเมื่อหน้าเมื่อในปะลุง สิไปเฮ็ดสู่เพิ่นกิน
โอ้ย
แข้งขึ้นได้ลงมา เฮ็ด ผ่านเบิดอันน้องมวย
ลวกไว้ลวกเอาลงนี่สิเอาลวกไว้ให้แม่ เอาไปล้างกันใส่เนาะ
น้องมวยเพิ่นสิตักไว้ให้ยายปะลุงเอ้ย
แต่ละเทื่อเห็นกินก็สิกินแบบหลายๆคนก็รู้แต่นี่งบเฮาบ่หลายแต่บ่าวขวัญคิดอยากก็เลยซื้อมาเฮ็ดให้กิน
แม่น ก็ เบิดประมาณนี่ก็บ่หลายดอก100กว่าปะลุง ต้องซื้อเอาบ่หลายซื้อเอานิดหนึ่งเนาะ เฮาแบบว่าบ่ค่อยสบายเลยเลยคิดอยากน้องมวยก็เลยจัดให้
เอาลงหมดเลยหมูนะ มันได้ทานหมดเลย
เพิ่นว่าบำรุงผัวปะลุงเอ้ยแต่บ่าวขวัญเบิ่งแล้ว ผัวน่ะได้กินแต่เส้นพูนมื้อนี้เพิ่นนะ เอาไข่ หมู
เดี๋ยวขีบนี่ขีบเอา
พอมาฮอดนี้ปะลุงก็สมมาพาควรแล้ว
หยุดลุงก่อนจบคลิปอย่าให้ส่องไปทางด้านนอกว่า มันเป็นหยัง
น้องมวยให้ซองด้านนอกซองไปเลย ผลงานของน้องมวยตากเสื้อผ้าปะลุงเอ้ย ยายกะบ่ค่อยสบาย ไปได้น้องมวยแซ่บหรือบ่
อย่าไปกินบุฟเฟ่ต์ลองเบิ่งปะลุง
ป๊าดแซ่บเพิ่นว่า
ถ้ามีโอกาส
นี่แหละปะลุงเอ้ยงบเฮาบ่หลายเฮ็ดกินผัวเมียซั่นนี่แหละ ก็สิเฮ็ดไว้ให้ยายเพิ่นนำกับตา จะได้กับพอมาฮอดนี้ก็สมมาพระควรแล้วก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับฝากนะปะลุงกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าปะลุงเอ้ยสบายดี